เคครับผมกับดีท่านผู้ชมนะครับ
ถ้าเรารู้ท้าสกายไมค์สเตเลีย
เออเออ พบกับรายการบินเบอร์นะครับ วันนี้มีคนจากไอ้ฟอคุง Channel นั่นมาท้า jitter แล้วก็ท้าต่อไป ได้ เดี๋ยวเจอกัน สาม สอง หนึ่ง
ว่าไม่น่าเลเจนวะ ขอดูหน่อย
เย้ตีหกจุดหนึ่ง ถือว่ากากมาก โอเค ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย อย่าลืมท้าต่อที่ช่อง ช่องอะไรครับผม ส่งอะไรมา เออเก้าจุดเจ็ด เดี๋ยวท้าต่อช่องไหนวะ อยู่ไหน สกาย นี่ ท้าต่อ อย่าลืมทำด้วย ไม่ทำจะตบคว่ำโอเค บ๊ายบาย